มาดูนาริตะน้อย ไหนนาริตะน้อยอยู่ไหนวะ อ้าวเล่นกันดีๆ นาริตะน้อยวันนี้สิเร็ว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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยังศีลกันน่าดู
แม่ถอดเอาที่ชาร์จโทรศัพท์ให้แม่
นะครับ น้องหยอดจะไปอยู่กรุงเทพ น้องหยอดไปอยู่กรุงเทพแล้ว มีคนมาซื้อน้องหยอด ไปซะและ แต่น้องหมา หยอดไปอยู่กรุงเทพแล้วเหรอ ตัวนี้ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรเนี่ย หนูชื่ออะไรเนี่ย อีหยอด อย่าเพิ่ง สลิด เฮ้ย ทำอะไรกันวะ เฮ้ย ทำอะไรกัน ดูดี ดูดี น้องดูดีอยู่ มีหมาชีวะหนึ่งตัว หมาปีศาจ ตึมตึม โอ้ หมาเต็มบ้านไปหมดนะครับตอนนี้